สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Sample Channel นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตตู้กาชานิยายที่วนกลับมาอีกครั้งนะครับก็คือตู้นี้เลยครับผม คือตู้ฮิราโกะบังไคปลดปล่อยบังไคเวอร์ชันนิยายนะครับแล้วก็กิมจอนิยายแล้วก็ลูปี้นิยาย ซึ่งทั้งสามตัวนี้ถามว่า เพื่อนๆหลายคนถามมาว่าควรสุ่มตัวไหนดีฮิราโกะเลยครับรองลงมาก็กิมจอแล้วก็ลูปี้ตามลำดับเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูเพราะผมมีหมดแล้วนะสามตัว ฮิราโกะร่างนี้เป็นร่างสายตี skill นะครับผม ส่วน ulti ที่ติดตัวมาก็คือ จะจะมีไอ้นี่ด้วยถ้าเราลงทีมสีแดง ที่เป็นสีแดงหมดเลยและเป็นหัวหน้าหน่วยเขาจะเพิ่ม buff การโจมตี skill ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ถือว่าดีมากๆทำให้เพื่อนร่วมทีมเราโจมตีแรงขึ้นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการปลดปล่อยบังไคของชินจินะครับร่างนี้
視界が強敵用で挽回が増票すのちて。
skill ก็สวยใช้ได้ครับ ควรมีไว้เลย ส่วนกริมจอ กริมจอเป็นสายตีธรรมดานะครับ ซึ่ง skill link ของเขาดีมากๆคือลด damage หรือลบการโจมตีที่ได้รับลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติร่างอื่นๆแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับร่างนี้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าถึกมากๆค่าโจมตีพลังถือว่าเยอะมากเลยนะครับตัวนี้แถม ability ติดตัวก็คือสามารถโจมตียมทูตหรือว่าไอตัวอลันคาที่มันมุดใต้ดินน่ะได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรอให้มันผุดขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยครับ Hit Hidden Enemies ก็คือโจมตีสิ่งที่หลบ หลบหลบเราอยู่ภายใต้ดินน่ะได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเล่นทำให้เราเล่นง่ายขึ้นด้วย แถมกิมจอร่างนี้ก็เท่มากๆ ออกแนวแบบนักเลงนักเลงนิดๆส่วนอีกตัวหนึ่งของหน้าตู้ก็คือลูปี้ ลูปี้ร่างนี้ถือว่า skill ก็สวยนะครับคือโจมตีแบบทั้งหน้าจอเลย skill ที่สาม โจมตีพวกไม่บ่งบอกสายแรงขึ้นก็คือพวกไม่บ่งบอกประเภทพวก หนอนตุ๊กตาหมีพวกจรวดที่มันยิงยิงน้ำแข็งยิงไฟใส่เราอ่ะนั่นน่ะ ตัวนี้ก็โอเคดีครับแต่ว่า ถ้าสามในสามตัวนี้ผมให้ลูปี้เป็นอันดับสามเพราะว่ามันโจมตีพวกไม่บ่งบอกเผ่าไง มันมีน้อยไอ้พวกด่านที่ไม่บ่งบอกเผ่าอ่ะ ผมแนะนำให้พวกโจมตียมทูตหรือโจมตีฮอนโลอลันคาดีกว่า อันนี้ผมก็ให้กลางๆนะ ร่างลูปี้ร่างนี้ เป็นร่างซอมบี้ ในเวอร์ชันนิยาย ที่มายุริช่วยชุบชีวิตขึ้นมา เพื่อนๆก็อย่าลืมไปสุ่มตู้นี้กันนะครับ คือตู้นิยายเนี่ยมันไม่สามารถตัวละคร นิยายเนี่ยมันไม่สามารถได้ฟรีจากตั๋วที่เราเปิดสุ่ม สิบ ใบ ยี่สิบ ใบได้ เราต้องเปิดจากตู้เขาเท่านั้น เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเปิดกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยไว้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ